ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีเล็งกาลาเกอร์แผนสำรองตลาดหน้าหนาว แมนยูไนเต็ดเล็งคว้าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์ดาวเตะแอตมาดริดตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ในฐานะแผนสำรองตามรายงานจากทีมทอล์ก รูเบน อโมริมซึ่งกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากผลงานและฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของปีศาจแดงในช่วงที่ผ่านมาได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนต่อบอร์ดบริหารว่าเขาต้องการดึงตัวกองกลางคนใหม่เข้ามาในช่วงหน้าหนาวนี้ ยูไนเต็ดมีแนวโน้มที่จะเสริมทัพในตำแหน่งนี้แม้อโมริมอาจถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วก็ตามและกาลาเกอร์อดีตดาวเตะเชลซีและคริสตัลพาเลซวัย ยี่สิบห้า ปีก็กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ รายงานจาก The Express อ้างว่ากาลาเกอร์ถูกมองว่าเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งในอุดมคติของกาซิมิโร่ซึ่งคาดว่าจะย้ายอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์หน้า กาลอสบาเลบาของไบรตันยังคงถูกมองว่าเป็นเป้าหมายในฝันแต่ค่าตัว หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ของเขาทำให้แมนเต็ดหันมาหากาลาเกอร์ในฐานะแผนสำรอง แอตมาดริดประเมินค่าตัวนักเตะทีมชาติอังกฤษไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งทำให้ค่าตัวของเขาถูกกว่าบาเลบาอย่างมากและเป็นการเสริมทัพที่สมเหตุสมผลกว่าสำหรับปีศาจแดง กาลาเกอร์ย้ายจากเชลซีไปร่วมทัพแอตมาดริดด้วยราคาประมาณ สามสิบหก ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสี่ และทำผลงานได้ดีภายใต้การคุมทีมของเดียโก้ ซิเมโอเน่แต่กลับหลุดตำแหน่งตัวจริงโดยออกสตาร์ทเพียง สอง เกมในลาลีกาในฤดูกาลนี้ขณะเดียวกันทีมทอล์กเผยว่าหากแอตมาดริดตัดสินใจขายกาลาเกอร์นักเตะก็สนใจกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกเช่นกันโดยหากไม่ใช่แมนยูไนเต็ดกาลาเกอร์ก็ยังต้องการกลับมาลอนดอนอยู่ดี วงในนิยามบอสเจ๋ง lonely man สภาพจิตใจสุดแย่แหล่งข่าวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่ารูเบน อโมริมกำลังเจอกับช่วงเวลาหนักหน่วงทั้งในงานและสภาพจิตใจหลังพาทีมแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง จนถูกตั้งคำถามอย่างหนักอีกครั้งตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเมื่อฤดูกาลก่อนอโมริมยังไม่สามารถพายูไนเต็ดคว้าชัยชนะติดต่อกันในลีกได้เลยและตอนนี้อันดับตกไปอยู่ที่ สิบสี่ สร้างความไม่พอใจให้แฟนบอลมากขึ้นเรื่อยๆซาวลี่ซึ่งเป็น ไอ ที เค วงในของสโมสรระบุว่าภายในแคร์ริงตันอโมริมถูกมองว่าเป็นคนโดดเดี่ยวมักเว้นระยะห่างจากนักเตะในระหว่างซ้อมและนั่งเงียบคนเดียวหลังเกมที่แพ้หนึ่งในแหล่งข่าวถึงขั้นบอกว่าความกดดันได้ทำลายเขาทางจิตใจจนแทบไม่เหลือเขาความมั่นใจและเสน่ห์แบบตอนที่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนบรรยากาศภายในสโมสรตอนนี้เรียกได้ว่าต่ำสุดในรอบหลายปีและเริ่มมีความกังวลว่าอโมริมจะกอบกู้สถานการณ์ได้หรือไม่แม้ยูไนเต็ดจะยังไม่คิดปลดกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีในทันทีและบอร์ดบริหารยืนยันว่าไม่มีการหารือเรื่องหาตัวแทนแต่ถ้าผลงานยังไม่ดีขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าทุกอย่างก็อาจเปลี่ยนไปได้เช่นกัน เผยข่าวเซาเกตโยงซบผีเพราะเซอร์จิมชอบฟาบิโซโรมาโนออกมาเบรกกระแสข่าวที่โยงว่าเกเรเซาเกตอาจได้งานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยย้ำว่ายังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นจริงโรมาโนระบุว่าข่าวลือเหล่านี้เกิดจากการที่เซอร์จิมแรดคลิฟและอินเนออสให้ความชื่นชมในตัวอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษมากกว่าไม่ใช่เพราะมีการพูดคุยใดๆเบื้องหลัง ตอนนี้ยังไม่มีการคุยกันเพื่อให้เซาเกตเข้ามาแทนรูเบน อโมริมแม้ว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหากแมนยูไนเต็ดตัดสินใจเปลี่ยนกุนซือจริงๆกระแสข่าวก็ยิ่งแรงขึ้นเพราะผลงานที่ย่ำแย่ของปีศาจแดงในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลพวกเขาเก็บได้เพียงเจ็ดคะแนนจากหกนัดรั้งอันดับสิบสี่ของตารางแถมยังตกรอบคาราบาวคัพตั้งแต่ต้นด้วยน้ำมือทีมลีกทูอย่างกริมสบี้ทาวน์อีกต่างหาก หน่อมแนมไปดีนี่เร้าเชสโก้พยองให้มากกว่านี้ทรอยดีนี่ปลุกเร้าให้เบนจามินเชสโก้เล่นด้วยความหยิ่งพยองให้มากขึ้นหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดสามต่อหนึ่ง เกมที่ จี เทค สเตเดียมเชสโก้ปลดล็อกทำประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกให้กับยูไนเต็ดได้เสียทีหลังจากย้ายมาจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยค่าตัวเจ็ดสิบสี่ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่ถึงอย่างนั้นเกี่ยวกับฟอร์มล่าสุดของเชสโก้อดีตกัปตันทีมวัตฟอร์ดอย่างดีนี่นั้นได้กล่าวกับทอล์กสปอร์ตว่าผมไม่ได้เห็นเขาโชว์อะไรออกมาเลย เขาขึ้นโหม่งชนะเชลซีเมื่อเกมก่อนและผมคิดว่าเจ๋งดีแฮะแต่เขาสูงตั้งหกฟุตสิบสองนิ้วดังนั้นเขาก็น่าจะโหม่งชนะสิ ผมคงสั่งให้จ่ายบอลให้เขาเยอะหน่อยในเกมกริมสบี้เพราะเขาเพิ่งย้ายเข้ามาและคุณเองก็คงไม่อยากไปเหยียบเท้าขาใหญ่หรอกนะแต่ผมชอบให้กองหน้าของผมหยิ่งผยองเพราะยังไงกองหน้าจะพลาดมากกว่าทำประตูได้ซึ่งนั่นเป็นเรื่องจริงอีกอย่างคุณต้องรับมือกับความผิดพลาดด้วยมาทุตคุณย่าก็พลาดและเขาก็ไม่สนใจเขาเอาใหม่ไบรอัน เอ็มเบอโม่ก็พลาดจุดโทษและเขาก็ไม่สนใจบรูโน่ แฟร์นันด์ก็เช่นกัน ดีนี่กล่าวว่าเชสโก้ในตอนนี้ยังหน่อมแนมเกินไปกับการเป็นกองหน้าระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามอดีตกองหน้าวัตฟอร์ดผู้นี้ไม่ลืมเน้นย้ำถึงความยากลำบากที่นักเตะดาวรุ่งต้องเผชิญในการปรับตัวเข้ากับชีวิตในลีกใหม่และสภาพแวดล้อมใหม่ ความเย่อหยิ่งที่คุณต้องมีคือฉันพลาดไปหนึ่งลูกแล้วไงฉันจะยิงอีกสามลูกนั่นคือความคิดที่คุณต้องมีในฐานะผู้เล่นแนวรุกดีนี่กล่าวเสริมผมแค่คิดเวลามองเขาแล้วเขาดูเป็นเด็กดีเกินไป แต่มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายกับเบื้องหลังย้ายทีมที่เราไม่รู้และแน่นอนว่าผมเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วผมจึงรู้ดี เขาต้องไกลบ้านแถมยังเด็กเขาเคยอยู่ห่างจากอกพ่อแม่บ้างไหมในแง่วัฒนธรรมอาหารการกินก็อาจจะไม่เหมือนที่เขาเคยกินอย่างผมจะได้เจอแม่ทุกวันพุธและก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ย้ายออกมาแล้วถ้าผมต้องย้ายไปเยอรมนีผมก็คงไม่ได้เจอแม่ทุกวันพุธหรอกเขากล่าวต่อ แน่นอนผมสามารถพาเธอบินมาหาผมหรือบินไปที่นั่นก็ได้ซึ่งมันคงจะดีมากแต่การย้ายทีมแรงผลักดันที่คุณมีการเดินเข้าประตูสู่สโมสรครั้งแรกชาสักถ้วยที่คุณได้รับและเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องที่ประเมินค่าไม่ได้ ดังนั้นสำหรับนักเตะอายุน้อยที่ยังไม่โตพอมันเป็นอะไรที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงกับเรื่องที่พวกเขาต้องเผชิญ ทุกคนพูดถึงเรื่องเงินแต่คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งคุณอาจจะอยากอยู่ใกล้ครอบครัวคุณอาจจะมีสมาชิกในครอบครัวที่ป่วยหรือป่วยหนักมีเรื่องต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นถ้าเขาทำประตูได้สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าก็ไม่มีใครสนใจหรอกแต่เขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้นบางทีอาจจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน มือสองสามคนเคราอัดผีแก้ปัญหาโกไม่จบไม่สิ้นปีเตอร์เครากล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาผู้รักษาประตูที่เห็นได้ชัดในทีมของพวกเขาแม้ว่าจะใช้เงินเกือบสองร้อยล้านปอนด์ในการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในช่วงซัมเมอร์ก็ตาม ในฤดูกาลนี้ปีศาจแดงมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังในตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยคว้าตัวเซนเนอร์ลัมเมนเข้ามาร่วมทีมในวันปิดตลาดซื้อขายขณะที่อัลไตบายินดีได้เลื่อนขึ้นมาเป็นมือหนึ่งให้กับทีมและปล่อยยืมอ็องเดร โอนาน่าให้กับแทบซอนสปอร์อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าปัญหาในปราการด่านสุดท้ายของแมนยูไนเต็ดยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางด้านเคราเชื่อว่าปัจจุบันยูไนเต็ดมีผู้รักษาประตูมือสอง สามคนแทนที่จะมีมือหนึ่งที่ผลงานโดดเด่นไว้ใจได้ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษกล่าวว่ายูไนเต็ดล้มเหลวในการแก้ไขสถานการณ์ผู้รักษาประตูในช่วงซัมเมอร์และรู้สึกประหลาดใจที่ยักษ์ใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์ไม่ได้เซ็นสัญญากับจารุจิดอนนารุมาหรือเอมิลิโนมาร์ติเนสยูไนเต็ดได้พิจารณาทั้งดอนนารุมาและมาร์ติเนสแต่สุดท้ายดอนนารุมาก็ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนมาร์ติเนสยังคงอยู่กับแอสตันวิลล่า ผมรู้สึกว่าสถานการณ์ของผู้รักษาประตูยังไม่ได้รับการแก้ไขเครากล่าวกับ ที เอ็น ที Sport ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพ่ายแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้รู้สึกเหมือนพวกเขามีผู้รักษาประตูมือ สองถึงสาม คนปัญหามันชัดเจนอยู่แล้วอังเดโอนาน่าไม่ใช่มือหนึ่งอีกต่อไปเรารู้เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วแต่สถานการณ์ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข พวกเขาดึงเซนเนอร์ลาเมนเข้ามาแต่เขายังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเขาเป็นเด็กหนุ่มที่เพิ่งเล่นฟุตบอลเต็มฤดูกาลได้แค่ฤดูกาลเดียว ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเมื่อมีทั้งดอนนารุม่าและมาร์ติเนสที่พร้อมย้ายแต่พวกเขาก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ พวกเขาคิดว่าลัมเมนยังไม่พร้อมเขายังหนุ่มอยู่ดังนั้นเขาอาจจะพร้อมในอนาคตแต่ยูไนเต็ดนั้นมีผู้รักษาประตูฝีมือดีมาโดยตลอดลองดูปีเตอร์ชไมเคิลและเอ็ดวินฟานเดอร์ซาสิกับมาร์ติเนสเขาชัดเจนว่าเขาพร้อมย้ายมาและเขาเก่งกาจเหมาะสมกับตำแหน่งและเป็นนักเตะในแบบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ ผีหมกมุ่นแค่โกเล็งดูดดาวรุ่งเสริมอีกสโมสรแมนยูไนเต็ดยังไม่ไว้วางใจตำแหน่งผู้รักษาประตูในอนาคตเมื่อล่าสุดเตรียมหาทางยื่นคว้าชาลีแฮร์ดี้จากดาร์บี้เคาน์ตี้มาปลุกปั้นอีกหน่อรายงานจากเดอะซันฟุตบอลว่าแฮร์ดี้วัยแค่สิบหกปีดีกรีทีมชาติอังกฤษ ยู สิบหก จุดเด่นคือเป็นโกที่เปี่ยมวุฒิภาวะ อย่างการประเดิมสนามให้ชุด ยู สิบแปด แกะเขาเหล็กเจ้าตัวเพิ่งอายุสิบห้าปีเคยมีชื่อในเกมพบแมนยูไนเต็ด ยู สิบแปด ตอนวัยแค่สิบสี่ปีถือเป็นนายด่านชาวอังกฤษที่อนาคตสดใสที่สุดคนหนึ่งของชาติสถานการณ์ปากประตูของยูไนเต็ดยังไม่แน่นอนเพราะต่อให้ซื้อเซนเนอร์ลาเมนจากรอยัลอันเวิร์ป สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ทว่าเฮดโค้ชรูเบน อโมริมยังไม่กล้าส่งประเดิมเตะระหว่างนี้ใช้งานเอาตายบาเยนดีเป็นตัวจริงไหนยังสัญญาจ้างที่ยังติดค้างอยู่ของอ็องเดโอนาน่าซึ่งเวลานี้ไปเล่นยืมตัวอย่างแท็บซอนสปอร์แห่งซุปเปอร์ลีกตุรกี ร้านโปรดป๋าโดนปรับฐานใช้แรงงานผิดกฎหมาย ร้านอาหารอิตาเลียนสุดโปรดของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกสั่งปรับเงิน ห้าหมื่นหกพัน ปอนด์โทษฐานที่ใช้แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย ร้านชิโบซึ่งถือเป็นแหล่งรวมคนดังที่เข้ามาใช้บริการมากมายถูกเจ้าหน้าที่บุกตรวจหลังได้รับแข้งเบาะแสว่ามีพนักงานที่ใช้เอกสารไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่สอบสวนของกระทรวงมหาดไทยเข้าขอตรวจสอบเอกสารของทุกคนในระหว่างการบุคคลแต่ผู้บริหารอ้างว่าพนักงานเสิร์ฟบางคนกำลังทดลองงานเท่านั้นยังไม่ได้รับการจ้างงานโดยตรงจากทางร้าน รายงานเผยว่ามีพนักงานสามคนถูกจับข้อหาต้องสงสัยว่าทำงานผิดกฎหมายโดยร้านอาหารในเมืองเฮลเขตเกรเตอร์แมนเชสเตอร์ยอมรับในภายหลังว่าอดีตพนักงานคนหนึ่งซึ่งทำงานที่นั่นเป็นเวลาสามปีโดยใช้บัตรประจำตัวปลอมและไม่มีสิทธิ์ทำงานในสหราชอาณาจักรการตรวจสอบใบอนุญาตจากสภาแทฟฟอร์ดพบว่าเจ้าของร้านได้ไล่ผู้จัดการที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ขณะบุคคลออกอีกด้วยโดยสภาประกาศว่าไม่ควรอนุญาตให้พนักงานเสิร์ฟหรือพนักงานครัวทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างและระบุว่าพนักงานทุกคนต้องแสดงหลักฐานสิทธิในการทำงานในสหราชอาณาจักรก่อนเริ่มงานและต้องลงทะเบียนกับกรมสรรพากร เอช เอ็ม อาร์ ซี เพื่อเสียภาษีและประกันสังคม ส่วนในเรื่องของค่าจ้างต้องจ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงและต้องเก็บรักษาบันทึกข้อมูลพนักงานไว้เป็นเวลาห้าปีส่วนผู้บริหารที่ตกลงจ่ายค่าปรับให้กับกระทรวงมหาดไทยได้รับคำเตือนว่าอาจถูกเพิกถอนใบอนุญาตหากยังมีปัญหาที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นอีก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ